สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมากันที่คลิปคนรักเก่าจะกลับมาไหม คลิปที่เหลือของราศีอาจารย์จะวางลิงก์ไว้ให้ไปที่ที่เว็บใหม่อ่าที่ YouTube ช่องใหม่นะคะอ่าคลิปที่เหลือ เดี๋ยวอาจารย์ไปอ่านคลิปไว้ที่ช่องนู้น อาจารย์วางไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ว่าช่องใหม่อยู่ตรงไหนคุณลงไปใต้คลิป หรือไม่ก็ไปที่หน้าช่องเนี้ย อาจารย์วางลิงก์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะอ่ะเราจะมาดูสถานการณ์ของคนรักเก่าถ้าคุณมีปัญหากันกลับมาไหมอืมควรจะรอหรือควรจะพอดีไหมหรือคนรักเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปหรือลดสถานะ สถานการณ์ความรักนี้มันจะไปต่อได้อย่างไรไปต่อได้หรือไม่นะจ๊ะถ้าไม่กลับแล้วจะทำอย่างไรนะจ๊ะอาจารย์เริ่มเปิดไฟใช่ไหมเดี๋ยวนะโอเคอ่าได้ไฟมาใหม่สวยงามตะการตาอ่ะมาดูกันมากันที่ธาตุอ่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อน ความสัมพันธ์เป็นยังไงกันมาจ๊ะคนรักเก่าที่เลิกกันไปทำไมถึงเลิกกัน โอ้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลเหรอคะกับต่างชาติเหรอหรือว่าไปอยู่ไกลละย้ายไปอยู่คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละประเทศก็ได้ คนละประเทศก็ได้นะคะเออย้ายไปไหนเนี่ยย้ายไปไหน ไฟเมษสิงห์ธนูความสัมพันธ์เป็นยังไงเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วสิ Two of Cups Love Love เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เขาก็บอกว่าเขายังรักคุณอยู่นะ แต่ความรักของเขาที่มีต่อคุณนั้นน่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันเป็นความรักที่รักที่รักยังไง รักแบบเขาเป็นคนรักแบบมีเหตุมีผลค่ะอ่าเป็นรักแบบไหนกันเนาะรักแบบมีเหตุมีผลอ่ะมามาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อน สถานการณ์ความรักของคุณไฟเมษสิงห์ธนูสิบหกถึงสามสิบเอ็ดนี้นะคะ อันนี้คือสิบหกถึงสามสิบเอ็ดบางสิ่งบางอย่างเกิดแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้สถานะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมองถึงการไกลกัน การต้องจากกัน การต้องห่างกัน หรือการที่มีความสัมพันธ์ที่คุณรักเขานะ รักไหมเขารัก คุณเป็นคนที่มั่นคงในความรัก แต่มีความเด็ดเดี่ยวอยู่ในความรัก ความรักมีมั่นคงเด็ดเดี่ยว มีความคิด มีรู้ มีรู้ได้ รักที่รู้ได้ว่าควรไม่ควร ควรจะอยู่ตรงไหนผิดศีลธรรมหรือไม่ แต่บางครั้งความรักมันบังตาเหมือนกัน อืม มันเหมือนตัวเขาเองไปเริ่มต้นใหม่แต่เขาก็ยังบอกว่าเขารักคุณแต่เขาไปกับคุณไม่ได้หรือเปล่าเขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเพียงแต่ให้ความฝันลมๆแล้งๆความฝันลมๆแล้งๆและรักของเขาให้เหตุผลเขาตัดสินใจเขาจะทำอะไรเขาไม่ได้ตัดสินใจด้วยหัวใจนะคะเขาตัดสินใจด้วยเหตุและผลความถูกต้องความดีงามของเขาเองนะมันเป็นรักของคนแบบไหนคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่า อยู่กับเราสมมติอยู่กับเราแล้วมันไม่ร่ำไม่รวยไปกับคนใหม่แล้วมันร่ำมันรวยแต่เขาบอกว่าเขารักเราอยู่เงี้ยรักเราเขาไม่ทิ้งเราค่ะ ถ้าเขารักเราจริงเขาไม่ทิ้งเราไปนะจ๊ะมองถึงความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันกระอักกระอักอยู่นะ อ่ะ บางคนดิวกับราศีพฤษภค่ะ เลิกทำไมเลิกกันบางคนดิวกับพฤษภ ดิวกับต่างชาติดิวกับรักทางไกลดิวกับพฤษภดิวกับกรกฎดิวกับธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ทำไมเลิกกันเหรอ สิงห์ดิวกับสิงห์ มันมีความรักอยู่นั่นแหละทำไมมันจะไม่มีล่ะความรักนะมันเมแต่มันมันมีไม่มากพอ เออ มันเป็นความรัก ที่มีอยู่แต่ว่าเส้น เป้าหมายในชีวิตของเขาอาจจะไม่ใช่เป็นความรักอย่างเดียวก็ได้เป้าหมายของชีวิตเขาอาจจะอยากจะมีความสำเร็จเรื่องในหน้าที่การงานอยากจะก้าวหน้าในอาชีพของตัวเองก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่าเราอาจจะไปด้วยกันแล้วมันไม่เกื้อหนุนจุนเจือไม่สานต่อไม่สนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็ได้เขาอาจ เขารู้สึกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันต้องอดทนนะ มันมีอะไรต้องอดทนเนาะเดี๋ยวดูซิมันมีอะไรที่ต้องอดทนคะ อะไรที่มันอดทนเนี่ยเขาไม่ค่อยสุขที่ที่ผ่านมาเหมือนกับรักของเราอ่ะเขาไม่สุขใจ เขาต้องทนอยู่กับสิ่งรอบๆข้างทนอยู่กับเงื่อนไขทนอยู่กับ เราถามว่าอาจจะเป็นนิสัยเราก็ได้อาจจะเป็นที่ครอบครัวเราก็ได้อาจจะเป็นเพราะอยากกักไว้ก็ได้หรืออาจจะเป็นว่าเขาทำอะไรรับหลังเราตั้งแต่แรกก็ได้ มันเหมือน มันเหมือนความรักเนี่ยมันไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมานานแล้วมันสะสมมาเป็นพลังงานของคนที่แบบปัญหาก็เยอะอุปสรรคก็เยอะความจุกจิกก็เยอะมันทำให้เขาบางคนรักกันอยู่แหละแต่มัน มันมีข้อกำหนดมันมีข้อแบบ อะไรสักอย่างที่ทำให้เราสองคนมันไม่โอเคอะเนาะ เออมันไม่โอเคเลยอะ มันทนเพราะอะไรอาจจะเป็นนิสัยถามว่ารักไหมมันมีความรักค่ะ แต่บางทีความรักเนี้ยมันมีเหตุผลที่มากกว่านั้น เออเลยทำให้คนสองคนนั้น มันไม่ใช่ไม่รักกันหรอกมันรักกันอยู่ Two of Cups love love มันรักกันอยู่แต่รักนั้นบางครั้งคนเราต้องแยกความรัก เออความรักความถูกต้องเหตุและผลในความรักไม่ใช่หลับหูหลับตารักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่เป็นสุขก็ได้หรืออาจจะทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเคเลยสำหรับเขา เขาไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะอ่าเราผิดอะไรไหมเราก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ ไม่มีใครผิดใครถูกในความรัก ถามว่าเขาไม่รักเราเขาผิดไหมเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร อืมเขาจะไปมีคนใหม่ถ้า ถ้าเขามีคนใหม่ในกรณีที่ ในกรณีที่ เขาบอกเราไว้ก่อนแล้ว หรือเขาไปมีคนใหม่ในกรณีที่ เขาอยากจะไปกับความสัมพันธ์อย่างเงี้ย มันก็ มันก็ดู ดูแล้วเขาก็มีทางเลือกอะนะ ดูเหมือนเขามีทางเลือกของเขาเองค่ะ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกในความรักอะ มันอยู่ที่ว่าเราสองคนมีความเห็นที่ตรงกันไหม มีความรู้สึกว่าเรายังรักกันอยู่ไหม เราจะไปกันได้ไหมแค่นั้นเอง นะจ๊ะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่ก็ ถ้าเขาเลือกจะเดินทางที่เขาเลือกก็โอเคอ่ะ อืม อ่ะ ไปดูซิเขาจะกลับมาไหม ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้คืออะไร เขาจะกลับมาไหมคะ กลับมาแล้วจะเป็นยังไง เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหม ไฟเมษสิงห์ธนูเขาจะกลับไหม Judgment โอ้ ถูกปลดปล่อยออกไปแล้วนี่ ถูกปลดปล่อยออกไปแล้ว เสียใจไหมก็เสียใจอยู่นะ เสียใจอยู่เหมือนกันในการเลือกไปทางนู้น เขาจะกลับมาไหมกลับสิ กลับ แต่ว่าเป็นการกลับมาซึ่ง โอ้ แม่เจ้า ใช่ เป็นการกลับมาซึ่งเขาอาจจะไม่โสดแล้วก็ได้นะ หรือการกลับมาที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรือการกลับมาที่ไม่เต็มที่ หรือการย้อนกลับมาแค่มาคุยกัน เป็นที่ปรึกษากัน เป็นคนเคยรักก็ได้ นะจ๊ะ กลับไหมกลับ แต่ว่า ตอนแรกๆคุณเป็นคนรักที่เป็นตัวจริง แต่การกลับมาครั้งนี้คุณอาจจะเป็นตัวสำรอง หรือเป็นความรักที่ ที่เราแอบคุยกันก็ได้นะ รักลับๆนะ รักที่เราของคนแอบคุยกันโดยที่คนอื่นไม่รู้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันมองถึงเส้นทางรักแบบนั้นน่ะ ลองดูนิดนึงว่าคุณพร้อมยอมรับกับความรักแบบนี้ได้ไหม รักที่ไม่ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ รักที่ไม่มีอยู่จริง ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ ความรักนี้มันไม่เหมือนเดิมละ มันกลับมาได้ แต่ความเป็นเหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาไม่ให้สถานะเราแล้ว เขาอาจจะกักกักเราไว้ หรือบางที บางทีตัวเลือกที่เขาเลือกไปมันอาจจะไม่ดีมากพอก็ได้ หรือว่าบางครั้งเขาอาจจะ เก็บเราไว้ทั้งสองคนก็ได้เหมือนกันนะคะ มองจากไพ่เนี่ยดูแล้วมัน มันไม่โอเคอะ หรือว่ากลับมาเขาแอบกลับมาคุยกับคุณ โดยที่คนของเขาไม่รู้เขาน่าจะไปมีคนใหม่แล้วแหละ เขาน่าจะมีใครคุย เขาคิดยังไงกับเรานะตอนนี้อะ เขาคิดยังไง The Tower มันจบไปแล้วนะเซ่เขาคิดยังไง The Emperor โอ้ความสัมพันธ์ที่เขาเป็นฝ่ายขีดเส้นเนาะ ใช่ ความสัมพันธ์ที่เขาตั้งหากเป็นผู้เลือก เออ จริงๆ เห็นไหม The Lover ถูกไหม เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ คุณเป็น คุณไม่ได้เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาอีกแล้วอ่ะ คุณอาจจะเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนเคยรัก เป็นคนเคยสานสัมพันธ์ เป็นคนที่มีความผูกพันที่เราไม่เคยลืมกัน แต่มันไม่ได้เป็นปัจจุบันที่เราสองคนจะกลับมารักกันได้ดังเดิมอีกแล้ว The Lover แล้วคุณเป็นรักที่เขาไม่ได้เลือกแล้ว คุณเองก็ไม่ได้เลือกเขาหรอกเขาเองก็เลือกคุณไม่ได้ และความสัมพันธ์เนี่ยมันถูก มันถูกกำหนดมาด้วยตัวเขา เขาอยากคุยกับคุณเขาก็คุย เขาอยากหายไปเขาก็หายไป เขาอยากรักเขาก็รัก เขาไม่อยากรักเขาก็ไม่รักอย่างเงี้ย เออ มันมองถึงความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ มากกว่า เออควรไปต่อไหมอ่ะ ควรไปต่อไหม ไปต่อได้ แต่ต้องระวังตัวใช่ ไปต่อแบบว่าถ้าคุณทุ่มเท ไปต่อแบบไหนอ่ะ ไปต่อแบบว่าคุณกับเขาอ่ะ คุยกันได้ คุยกันได้นะ คุณกับเขาอ่ะ ยังตัดกันไม่ขาด ไปต่อได้ เพราะว่าความรักความผูกพันที่มันหลงเหลืออยู่ เพียงแต่ไปต่อก็ต้องรู้ตัวเองด้วยว่า เขาไม่ได้รักมั่น ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจ บางคำ บางคำพูด ก็หรือการกระทำมันก็ยังไม่ได้ดีนัก เขามีความลับต่อคุณนะ ความลับเยอะด้วย สิ่งที่เขาบอกอาจจะไม่ได้จริงทั้งหมด ถามว่ามีความจริงไหม มันก็มีความจริง แต่ว่าเขารู้อยู่กับใจค่ะ ว่า อืม ความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆแล้ว เขาไม่สามารถถอยหลังกลับมาได้อีกแล้ว เออ แต่เขา เขา เขาก็ไม่ได้โกหกว่าเขาไม่รัก เขารักแหละ แต่ว่าเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วน่ะ มันเป็นอารมณ์นั้นมากกว่าแล้วล่ะ เออ ถ้าจะรอไม่ควรรอแล้วมั้ง ควรรอไหมอ่ะ ควรรอหรือควรพออ่ะ ควรรอหรือควรพอคะ ไพ่บอกว่าคุณ คุณคิดได้ว่าคุณควรจะรอหรือโอ้โห คุณ passion คุณยังต้องการน่ะ คุณยังมีความต้องการในความสัมพันธ์นี้ คุณยังมีความอยากได้ในความสัมพันธ์นี้ คุณยังเป็นคนที่ คุณยังไม่ ไม่ออกจากความสัมพันธ์นี้ คุณยังเป็นแบบนั้นน่ะ ตัวเราเองต่างหาก เขาไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไปอ่ะ เป็นไพ่ของไม่รู้ว่าเขาไม่ปล่อยหรือตัวคุณเองไม่ยอมไปจาก จากเขากันแน่ หรือว่าความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เราเองก็ ยังตัดใจไม่ได้ เราเองก็ยังรักเขาเหลือเกิน เราเองก็พร้อมจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เราเราก็พร้อมจะ ปรับตัว เราก็พร้อมเราอยากมีความสุข แต่ว่าไพ่ยังบอกว่า คุณพอเถอะ เพราะว่าคุณมีความรักให้แก่เขาเนี่ย ส่วนตัวเขา คุณไม่มีใคร ส่วนตัวเขามีใครไปแล้วไง นึกออกไหม อืม มันถามว่าถ้าคุณอยู่ในอารมณ์ของการกลับไปเพื่อคุยกัน เป็นกัลยาณมิตร เป็นการเติมเต็ม เป็นความห่วงใย เป็น passion ที่คุณยังจำ ยังจำฝังใจ มันได้อยู่ มันได้ในการหล่อเลี้ยงใจนะ แต่ถ้าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งเหมือนเดิมที่เคยอยู่ มันไม่ คนเปลี่ยน เวลาเปลี่ยน คนเปลี่ยนไป ความรักเปลี่ยนแปลง เออ อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย The Death คุณอาจจะดีลกับราศีพิจิก ราศีเมษ ราศีมิถุน ขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำบอกว่าโสดสวยรวยมากแต่คุณมีสิทธิ์เลือกนะ คุณน่ะ อย่าไปคาดหวังกับความสัมพันธ์แบบนี้เลย คุณควรจะมีสิทธิ์เลือกชีวิตใหม่ของคุณ คนใหม่ของคุณ อย่าไปมัว เสียดาย เสียดมเสียดาย คุณอยู่ในอาการของความเสียดาย คุณเองที่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ คุณเองคิดหนัก คุณเองคิดมาก คุณเองยังหลอกตัวเองอยู่ทุกวันทุกวันก็ได้ อาจจะเป็นอาการนั้นก็ได้ ไพ่แนะนำว่า รักตัวเองให้มากค่ะ นี่ รักตัวเองให้เป็น ตัวคุณเองอยู่ได้ พึ่งพาลำแข้งลำขาตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีคนนั้นเข้ามาช่วย หนุนจุนเจือ และคุณมีค่ามากพอที่จะมีใครเข้ามาเห็น แต่เพียงแต่คุณน่ะ ไม่เปิดใจ เปิดใจค่ะ อยากได้แฟนใหม่อย่านั่งอยู่ในบ้านนะคะ อยากได้แฟนใหม่ต้องออกไปข้างนอกนะจ๊ะไฟจ๋า ออกไปหาสังคมหา connection ออกไปเจอผู้คน เปิดใจ อย่าได้กลัวเกินไป โห ความรักอะ ถ้าบางคนแบบอาจารย์ไม่กล้าเปิดใจแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นอะไรที่เปิดใจได้ มันควรจะเปิดใจ เออ มันควรจะเปิดใจ ไม่ควรจะมาต้องมา แบบ ต้องมาทนทุกข์กับ กับความสัมพันธ์แบบเดิมๆอะ นึกออกปะ เออ ชีวิตเรามันจะต้องก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่นะจ๊ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเปิดใจค่ะ คนเข้ามามี ทำไมจะไม่มี คุณอยู่ได้ด้วยนะ แต่คุณก็ยัง คุณก็ยังรอ คุณก็ยังเฝ้าหวัง ทุกอย่างในโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรที่เป็นของเรายั่งยืน และถาวร ใจคนเปลี่ยนได้ เงินเปลี่ยนได้ ความรู้สึกเปลี่ยนได้ วันนี้ขนาดเราเองอ่ะ วันนี้เช้าอารมณ์ดี บ่ายอารมณ์เสีย เพราะนั้นก็มันก็เปลี่ยนไปได้ทุกๆอย่างแหละค่ะ ในโลกใบนี้นะจ๊ะ อย่ากังวลคุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอก ในโลกใบนี้ก็มีคนแบบนี้เยอะแยะ คนที่เจ็บเหมือนคุณทุกข์เหมือนคุณ เดี๋ยวคุณก็จะผ่านมันไป Wheel of Fortune น่ะจักรวาลเขาเปิดทางแล้วค่ะ เนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว อะไรที่มันจบไปอย่าไปนึกถึงมัน ไม่ใช่ว่าเราไม่มีคุณค่า ไม่ใช่ว่าเราผิดอะไร บางทีเราอาจจะไม่ได้ผิดอะไรเลยก็ได้ แต่มันเป็นเหตุผลของคนที่จะไปมีคนใหม่ เพราะคนที่รักกันนะ คนที่รักกันสามารถให้อภัยกัน สามารถพูดคุยกัน สามารถปรับเข้าหากันได้ ไม่ไปมีคนอื่นหรอก แต่ถ้าตราบใดที่เขาไปมีคนอื่นแล้วแสดงว่าเขารักเราน้อยลง หรือเขาไม่ได้รักเราแล้ว หรือเขารักเราไม่มากพอ อารมณ์นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ